ครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างโปรเจกต์ cakephp อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยเป็นวิธีการสร้างผ่านตัว git นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เราไปที่ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์ไปว่า cakephp v2 นะครับ ก็คือ cakephp version 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น cookbook นะครับ ก็ให้เราเข้าไปคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็จะมี อธิบายเกี่ยวกับ การติดตั้ง การใช้งาน cakephp การสร้าง controller สร้าง View สร้างโมเดล และอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านกัน เลยก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการติดตั้ง cakephp ก่อนนะครับ วิธีการสร้างโปรเจกต์นะครับ ในส่วนของเนื้อหาอื่นๆนะครับ ผมก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับ มาดูที่ตัวเมนู installation นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำเนื้อหาอธิบายทีหลัง ครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่ง ใน git นะครับ เพื่อจะทำการ clone โฟลเดอร์ cakephp มานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งตัวโปรแกรม git ก่อนนะครับ ให้เราทำการเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็พิมพ์ไปว่าดาวน์โหลด git นะครับ ครับ ถ้าเรา พิมพ์มาแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ git download ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไป ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ จะมีให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ แต่อันนี้ของผมเป็น Windows นะครับ ก็คลิกไปที่ Windows หรือบางคนใช้ Mac OS หรือใช้ Linux อันนั้นก็คลิกตามที่เขาบอกนะครับ แต่ผมเป็น Windows ผมก็จะคลิกเข้าที่ Windows ครับ จากนั้นนะครับก็ จะมีให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ Git for Windows Setup 32 บิต หรือ 64 บิต ส่วนเครื่องผมนี้เป็น 32 บิตนะครับ ผมก็จะทำการคลิกที่ 32 บิตนะครับ กดคลิกครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่ม Save เข้าไปนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Git นะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการดาวน์โหลด เราก็ต้องรอนะครับ จนกว่าจะทำการโหลดตัวโปรแกรมเสร็จนะครับ ครับเมื่อทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Git นะครับ เสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกดที่ปุ่ม Run นะครับ กดปุ่ม Next นะครับ อันนี้จะเป็น path ที่อยู่ในการเก็บตัวไฟล์ของ Git นะครับ กด Next นะครับ กดปุ่ม Next ไปอีกทีนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Next ไปอีกทีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ผมจะเลือกแค่อันแรกนะครับ Use Git from Git Bash only ใช้อันนี้อย่างเดียวก็กด next ไป แล้วก็ให้ทำการกดปุ่ม next อีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็กด next อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดปุ่ม install นะครับ ตรงนี้นะครับก็รอจนกว่าจะทำการติดตั้งโปรแกรม Git เสร็จนะครับ ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดปุ่ม finish นะครับ กดปิดไปครับครับเมื่อเราได้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Git เสร็จนะครับ ก็ให้เราไป search หาตัว Git Bash นะครับ แล้วให้พิมพ์ไปว่า Git นะครับจะมีนี่นะครับ Git Bash ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ สั่ง คำสั่ง command line นะครับ เข้าไปที่ ได D นะครับ XAMPP แล้วก็ folder htdocs นะครับ ที่เราเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับ ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยาก จะรู้เกี่ยวกับคำสั่งต่างๆของ Linux นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านใน Google ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ไปว่าคำสั่ง Linux อะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้าไปศึกษากันได้ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไดดีแล้วครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเข้าไปที่โฟลเดอร์ XAMPP นะครับ ก็ตอนนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าเราอยู่ที่ ในโฟลเดอร์ XAMPP ตรงนี้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเข้าไปอีกชั้นหนึ่งคือเข้าไปที่โฟลเดอร์ htdocs นะครับ ครับ ตรงนี้ผมก็สองหน้าต่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โฟลเดอร์ htdocs นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เปิดมาที่ ตัว book cakephp นะครับ เราจะใช้คำสั่ง git นะครับ เพื่อโคลนตัว project cakephp ลงมานะครับ อันนี้ผมขอทำการ copy นะครับ กดคลิกขวาคัดลอก แล้วผมก็มาเปิดตัว git บัตนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปนะครับ แล้วกด enter ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ ตรงคำสั่งนี้ทำเองนะครับ เพื่อที่จะทำการโคลนตัวโปรเจกต์ cakephp ลงมาไว้ในเครื่องเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็ได้ทำการโคลนตัว โปรเจกต์ cakephp ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เรา มาดูครับ ว่าเราโคลนมาได้ไหม นี่นะครับโปรเจกต์ cakephp มันก็เหมือนกับที่เราสร้าง ตัวโปรเจกต์ผ่านใน NetBeans นะครับ ที่เราสร้างไปเมื่อกี้ก็คือสร้างโปรเจกต์ชื่อ Demo 1 นะครับ แต่ที่เราโคลนมาเมื่อกี้ก็คือ โปรเจกต์ชื่อ cakephp นะครับ จากนั้นนะครับบางคนอาจสงสัยว่าทำไมเวลาเราโคลนมาแล้วอ่ะเราจะไปเปิดในตัวโปรแกรม NetBeans อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการเปิดตัว NetBeans ขึ้นมาก่อนนะครับ ครับจากนั้นนะครับก็ให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Project โปรเจกต์ของเราจะอยู่ที่ได้ดีนะครับ Exam แล้วก็ folder htdoc แล้วก็นี่นะครับ โปรเจกต์ที่เราโคลนมา เมื่อกี้นะครับ cakephp นะครับ ให้เราทำการกด Open Project ครับ ตรงนี้ก็ เป็นวิธีการสร้างตัว โปรเจกต์ cakephp อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะสร้าง แบบไหนนะครับ